วันนี้ขอนำเสนอ เหรียญสมเด็จพุฒาจารย์(โต) พรหมรังสี หลังรห้าสนทนาธรรมกับสมเด็จโต เหรียญนี้สร้างโดยสำนักพุทธอุปถัมภ์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า หลวงปู่นาคแห่งวัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพ ปลุกเสก ซึ่งลักษณะของเหรียญมีดังนี้ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปเหมือนสมเด็จโต เต็มองค์นั่งสมาธิบริกรรมคาถา ส่วนด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปรห้าสนทนาธรรมกับสมเด็จโต